การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบรายจ่ายประจำปี 2567 เมื่อวานนี้ หนึ่งเรื่องที่ท่านนายกเศรษฐาได้มีการอภิปรายชี้แจงนั่นก็คือเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์นะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะรัฐบาลก็มีแนวคิดจากศักยภาพการผลิตของไทย เพื่อความมั่นคงของชาติแล้วก็ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะคะ โครงการแลนด์บริดจ์จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศค่ะ สามารถผลักดันการเป็นศูนย์กลางการขนถ่ายสินค้า และดึงดูดการลงทุนที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าของโลกนะคะ โดยท่านนายกก็บอกว่าจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เพื่อทำให้โครงการนั้นเกิดขึ้นได้จริง ยกระดับเศรษฐกิจไทยและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ โครงการแลนด์บริดจ์เกิดจากการที่ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีหลาย ๆ ประเทศที่จะมาตั้งโรงงาน เพราะไทยก็มีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานมิติอื่น ๆ นะคะ พร้อมกับท่าเรือแหลมฉบังที่ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการระยะที่ 3 ทำให้เราเป็นหมุดหมายสำคัญของการผลิตทั่วโลกค่ะ ประกอบกับปัจจุบันนี้ช่องแคบมะละกา มีความแออัดนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งทำให้ระยะเวลาที่เรือขนส่งสินค้า จะต้องมาเข้าคิวผ่านช่องแคบมะละกาใช้เวลามากค่ะ ในช่วง 10-15 ปีข้างหน้า ปริมาณสินค้าจะมีการเพิ่มขึ้น โครงการแลนด์บริดจ์ก็จะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยไปอีกมากเลยนะคะ นายกเองก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ มีการสำรวจความคิดเห็น รวมทั้งรับฟังฝ่ายค้าน ภาคประชาสังคม แล้วก็ประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักธุรกิจ เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการนี้จะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่มีความสำคัญที่สุดโครงการหนึ่งของโลกเลยนะคะ ซึ่งแลนด์บริดจ์จะทำให้หลายประเทศอยากมาลงทุนในไทยค่ะ อย่างเช่นซาอุดีอาระเบีย ซึ่งมีความมั่นคงทางพลังงานสูงมาก อยากมาลงทุนสร้างโรงกลั่นน้ำมัน หรือว่าโรงงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันทำให้ไทยมีความมั่นคงทางด้านพลังงาน พร้อมยืนในโลกที่ความขัดแย้ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และก็สามารถยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนได้ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็น นะครับแต่ว่าเราเอง เราไม่ได้นิ่งนอนใจเราเองเราไม่ได้ มีการเพิกเฉย ต่อเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐบาลจะมีการดำเนินการการทำการสำรวจความคิดเห็นจะมีการรับฟังข้อคิดเห็น ทั้งฝ่ายค้าน ทั้งฝ่ายภาคประชาคม ทั้งประชาชนในพื้นที่ รวมถึงนักธุรกิจทุกๆคนเพื่อให้แน่ใจว่าโครงการนี้ จะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ ที่มีความสำคัญโครงการหนึ่งของโลก